ธุรกิจร้านชำยุคใหม่นะคะ จัดทุกอย่าง ทำธุรกิจดึงทุกธุรกิจให้มาอยู่ในร้านชำได้เลยนะคะ ตกแต่งสำคัญค่ะ ดึงดูดลูกค้าให้อยากเข้าร้านเรานะคะ ความสุข การตกแต่งร้านให้สวย อ่า ลูกค้าก็มีความสุขก็อยากเข้านะคะ อยากเข้า อ่า วันนี้เสียงคุณนิกกี้อาจจะแปลกๆหน่อยเพราะไม่สบายนะคะ แล้วก็พยายามเซฟพื้นที่นะคะ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ทุกจุดนะคะ ข้างบนข้างล่างอะไรเงี้ย สามารถใช้พื้นที่ให้คุ้มนะคะ การย้ายการจัดบ่อย จัดย้ายบ่อยๆ ทำให้เราเก่งเรื่องบริหารพื้นที่ให้คุ้มที่สุดนะคะ อ่า เบียร์ตู้แช่นี้จะมีทั้งเบียร์ทั้งอาหารทั้งน้ำแข็งนะคะ เราจะเซฟพื้นที่นะ เสียบปลั๊กปลั๊กเดียวแต่สามารถทำเงินให้เราได้หลายทางนะคะ เชลฟ์ก็ลองดูนะคะ อ้าว ไม่ต้องเอาสูงมาก เอาโล่ง เอาโปร่ง สินค้าเรามีหลากหลายให้ลูกค้านะคะ มีสินค้าใหม่ๆเอามาลงเลยค่ะ ทำให้ลูกค้ารู้ว่าเรามีการถ่ายเทสินค้าแล้วก็ตามยุคตามสมัยนะ การจัดเรียงสินค้าให้เหมาะสมตามพื้นที่ อ่า เขาของเขาก็จะ จะสำคัญนะคะ สินค้าไหนหมดอายุใกล้จะหมดอายุย้ายมาหน้าเคาน์เตอร์เลย เพราะว่าเวลาลูกค้าซื้อของยืนซื้อของเนี่ย เขาจะระหว่างที่เขายืนรอตังทอน เขาจะมองสินค้า การที่มองสินค้าเป็นเวลาประมาณสักหนึ่งนาที ความรู้สึกของคนก็จะอยากได้นะคะ อยากซื้อนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคนะ อืม แล้วก็จัดสินค้าให้เป็นหมวดหมู่นะคะ ตรงกลางให้ต่ำ ด้านข้างให้สูง พื้นที่ทุกส่วนใช้ให้เป็นประโยชน์นะ ตอนนี้คุณนิกกี้ย้ายเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันร้อนนะคะ ร้อน ตู้แช่ก็ต้องเอามาตรงนี้ทิวเดียวกันให้มันดูสวย แล้วก็จัดระเบียบด้วย แล้วก็ไม่ร้อนนะคะ ไอความร้อนก็จะออกทางประตูเลย ประตูก็สามารถผลิตเงินให้เราได้ทุกพื้นที่ในร้านชำ เราต้องหมั่นคิดหมั่นทำนะคะ ทำสิ่งใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆนะคะ อ่า ประตูก็ช่วยเราขายเงินให้ได้นะคะ มีอะไรแขวนแขวนไปเลยนะคะ อ่า อ่า เห็นไหม พักผ่อนมุมพักผ่อนก็มีเพลงเปิดให้ลูกค้าฟังเลย การที่ลูกค้าได้มีความสุขเข้ามาในร้านเรามีเพลงฟังทำให้เขาหายเหนื่อย เขาก็อยากเข้าร้านเรานะคะ ความจริงใจความซื่อสัตย์สำคัญดึงดูดลูกค้าได้ถาวรนะคะ แล้ว มันยิ้มมันอารมณ์ดีนะคะ ของทุกอย่างจัดเรียงอย่างละแถวก็พอนะคะ ให้มีสินค้าเต็ม อัดแน่นมันเรียงสินค้าให้มาให้เต็มขอบหน้านะ ทุกเชลฟ์ทุกอย่างจะต้องมันเรียงสินค้าลูกค้าหยิบก็ขยันเติมให้มันดูเต็มนะคะ ให้มันดูเต็มนะ อย่าให้โบ อันนี้คุณนิกกี้ก็ยังไม่ได้เติมนะคะ อ่า สินค้าเราให้มีหลากหลายจัดอย่างละแถวพอจะได้ผลิตเงินช่วยเราหลายๆตัวลูกค้ามาก็จะได้รู้ว่าสินค้าเราเยอะมากมายนะคะ อ่า สต็อกคุณนิกกี้ก็อยู่ไปทั่วนะคะ แต่สามารถหยิบง่ายนะคะ หยิบง่ายวางนะคะ ไอติมเราก็ save พื้นที่ คุณนิกกี้จะเป็นคนเก่งเรื่อง save พื้นที่นะคะ ไอเอเต้กับวอรวมกันได้นะคะ และการคุณนิกกี้ชอบร้านสวย คุณนิกกี้ก็ตกแต่งตกแต่งนะคะ คุณนิกกี้ไม่ได้เสียดายนะคะ ว่าจะเปลือง แต่การที่ร้านเราสวยงามเขาก็ช่วยดึงดูดลูกค้าให้เรานะคะ นั่นคือรายคือเป็นผลบวกคิดบวกนะคะ อย่าคิดแต่ว่าเอ่อกลัวเสียค่าไฟค่าไฟไม่ใช่นะ ถ้ากลัวเสียค่าไฟห้องร้านเราก็จะมืด พอมืดปุ๊บอะไรลูกค้าก็ไม่อยากมอง มันไม่น่าดึงดูดนะ ถ้าร้านชำที่ไหนมืดจะไม่น่าดึงดูดลูกค้าต้องสว่างไว้นะคะ สว่างสินค้าให้มีหลากหลาย จัดย้ายบ่อยๆจะได้เก่งจัดเก่งย้ายนะคะ มีเครื่องดื่มมีทุกธุรกิจรวมมาอยู่ในร้านชำนะคะ เครื่องดื่มน้ำปั่นเหล้าปั่นคุณนิกกี้ก็มีนะคะ ตรงกลางเชลฟ์คุณนิกกี้ก็ย้ายบ่อยเพราะว่าบางทีสินค้าไหนเราออกช้าเราต้องจัดเลย คุณนิกกี้เป็นคนไม่ไม่อยู่นิ่งนะคะ พัฒนาตลอดเวลานะคะ จัดวางสินค้าให้เหมาะสม ถ้าเชลฟ์เราพื้นที่เราน้อยเราก็วางข้างข้างหลังใหญ่สูงใหญ่แล้วข้างหน้าเป็นชิ้นเล็กนะคะ จะได้สามารถมองเห็นชั้นปรับระดับได้นะคะ ถ้าหากว่าแคบไปลูกค้ามองไม่เห็นก็ไม่สามารถขายได้ได้นะคะ มันเหมือนบังนะคะ location เขาไม่เหมาะทำให้กว้างให้มองเห็นชัดระดับระดับสินค้า อันนี้คุณนิกกี้ทำให้สองแถวใช่ไหมสองชั้นสองแถวมีนวดกับสระอะไรเงี้ยมันต้องใช้พื้นที่น้อยแต่ว่าเราบรรจุสินค้าให้ได้เยอะ คุณนิกกี้ก็จัดแบบนี้แล้วก็ปรับเชลฟ์ให้กว้างสามารถมองเห็นสินค้าข้างในได้นะคะมันลงวันนี้ก็จะต้องเติมสินค้ากำลังจะเข้ามานะคะสินค้าให้มีหลากหลายเหมือนสินร้านเหมือนในห้างอะค่ะทำทำได้ค่ะทำได้นะคะ ลงให้หลากหลายนะคะจัดตรงกลางให้ตามให้สะอาดเปิดเพลงนะคะ คนขายต้องอารมณ์ดีด้วยผักตลาดสดย้ายมาอยู่ในร้านชำของขนมอะไรเราออกไปเราจะเห็นนะคะ สิ่งของในตู้นี้จะเป็นต้นทุนต่ำกำไรสูงนะคะ แต่เหล้าเบียร์บุหรี่ต้นทุนสูงกำไรน้อยนะคะ ดังนั้นเราอย่ามองข้ามผักของสดต่างๆ ผลไม้นะคะ แตงโมคุณนิกกี้ซื้อมาก็ได้กำไรเกือบครึ่งต่อครึ่งนะ เคล็ดลับของเราก็คือไปดูข้างนอกออกข้างนอกบ่อยๆ แพ็คมีของดองคนไทยอ่ะชอบกินของดองของเปรี้ยวอยู่แล้วนะ อย่าลืมนะ อย่ามองข้ามนะ โอเคมังอันนี้ตู้นี้ก็ยังไม่เป็นระเบียบนะคะ โยเกิร์ตก็ลงให้หลากหลายนะคะ หลากหลายรสชาตินะคะ ทุกธุรกิจเข้ามาอยู่ในร้านชำได้ ตอนนี้ซักอบรีดนะพัฒนาไปนะคะทำได้หมด เพราะว่านี่คือพลังทวีช่วยคนขายนะคะ ช่วยคนขายไม่ให้เหนื่อย ไม่ต้องจ้างลูกจ้าง ไม่ต้องมีรายจ่ายรายจ่ายเพิ่มนะคะ อ่า แล้วเราก็ไม่ต้องทำลูกค้าทำเองทุกอย่างนะคะ อันนี้เป็นผลดีนะคะ การฝึกคิดฝึกทำอะไรใหม่ๆ ยากขึ้นเรื่อยๆ มันจะทำให้เราเก่ง เก่งคิดเก่งทำอัตโนมัติ สามารถทำผลิตเป็นเงินตอบแทนเราได้นะคะ อืม จริง ขนมก็จะหมดวันนี้ก็สั่งไปแล้วยังไม่มานะคะ จัดตรงกลางให้โล่งสว่าง ตรงอย่าอย่าพยายามอันนี้สไตล์คุณนิกกี้นะคะ จะไม่เอาชั้นเชลฟ์บังกัน แล้วก็ตรงกลางบังกัน ไม่ มันมีสิทธิ์นะคะ ที่คุณนิกกี้ตามประสบการณ์คุณนิกกี้จัดร้านมา ตรงกลางเชลฟ์วางก็จริงได้อยู่ สินค้าจะไม่ออกหมดทุกตัวจะบังกันก็จะไม่สามารถมองเห็นสินค้าได้ง่าย ก็จะขายช้าขายยากหมดอายุ เสี่ยงต่อการหมดอายุ แล้วก็สินค้าก็อาจจะหายได้ลูกค้ามันมีเชื้อบังตาลูกค้าบางคนไว้ใจไม่ได้ เขาอาจจะขโมยของเราได้แล้วเราจับไม่ได้ ถึงมีกล้องก็อาจจะจับยากนะคะ เพราะว่าคนขโมยเนี่ยเขาก็เนียนมีวิธีของเขา นะคะ มาม่ายุคนี้ก็ขายดีนะคะ ยุคนี้นะคะ มาม่านะคะ อ่าของใช้ลงไปจัดให้เป็นหมวดหมู่ให้สะอาดสะอ้านนะคะ ตรงกลางให้ต่ำอันนั้นคุณกี้หุงข้าวนะคะ ตอนนี้ร้านอาหารที่ข้างๆที่เพิ่งมาเปิดก็ไปแล้วคุณนิกกี้ก็เลยเลือกทำแค่ข้าวไข่เจียวให้ลูกค้าเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟลูกข้าวไข่เจียวให้ลูกค้า แล้วคุณนิกกี้ก็ชอบฟังเพลงตกแต่งให้สวย เพราะว่าคุณนิกกี้รู้สึกว่าการตกแต่งร้านให้สวย จะทำให้เราผ่อนคลายไม่เหนื่อยนะคะ และการจัดร้านไม่บังเชลฟ์ไม่บังหน้าบังตาคนขายก็จะทำให้คนขายไม่เหนื่อย แล้วก็เบาสบายแล้วก็แล้วก็จะรู้สึกตัวเบานะคะ อืมนะคะอ่าอันนี้สไตล์คุณนิกกี้นะคะ ของทุกอย่างลงมาในร้านชำเลย อันนี้เราก็พักผ่อนได้ดึงดูดลูกค้าได้เราก็พักผ่อนได้ การที่เราจัดร้านสวยเนี่ย มันมีประโยชน์ต่อคนขายคือมีความสุขในการทำงาน รู้สึกว่าไม่เหมือนมาทำงานนะคะ ไม่ไม่รู้สึกว่าทำงานมันก็จะไม่เหนื่อยนะคะ เพราะว่าเหมือนเราได้พักผ่อนทุกวันเหมือนเราอยู่บ้านนะคะ การทำธุรกิจร้านชำมีประโยชน์อย่างมากคือลูกค้าเอาเงินมาให้เราถึงที่บ้านเพียงแค่เรา อ่าต้อนรับเขาให้ดีอารมณ์ดียิ้มให้เขานะ จริงใจซื่อสัตย์หวังดีต่อลูกค้านะคะ เวลาคุณออกไปตลาดซื้อของจงคิดไว้เลยว่า หาของดีมาให้ลูกค้าไม่ใช่หาของถูกนะ อย่าคิดว่าพยายามออกไปข้างนอกเพื่อหาของถูกเพื่อได้กำไรไม่ใช่นะเดี๋ยวจะเราจะขายไม่ออกนะจะจะของเหลือจะจะจะขายไม่ดีนะคะ กลายเป็นว่าไม่ได้สร้างความเชื่อถือให้ลูกค้า เพราะว่าหวังแต่กำไรนะคะ เราจะต้องหวังดีต่อลูกค้าด้วยการ มีจิตของเราที่ดีคือว่าออกไปซื้อของจะต้องนึกเลยว่า ต้องมีเป็นของดีอร่อยดีมาให้ลูกค้าเราถึงเอามาขายในร้านเรานะคะ แต่ถ้าหากว่าเราไปหาของถูกมาลูกค้าก็จะ อ่าซื้อครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะไม่เชื่อใจเราเลย นี่คือผลเสียต่อการไม่ได้คิดบวกต่อลูกค้าไม่ได้หวังดีต่อลูกค้านะคะ อันนี้คือเคล็ดลับจะให้ธุรกิจของเราดีขึ้นเรื่อยๆนะคะนี่คือการหวังดีซื่อสัตย์กับลูกค้าจริงใจดีมันจะมีมันจะเป็นพลังทวีช่วยเราให้ขายดีขึ้น ลูกค้ารักเรานะคะ เชื่อใจเราเราก็ขายง่ายนะคะ อ่าแล้วเขาวางใจเรานะคะ โอเค อ่าทำตอนนี้คุณนิกกี้ก็ ทำธุรกิจเพิ่มเพราะว่าเนื่องจากว่าคุณนิกกี้มีประสบการณ์จากการที่คิดบ่อยๆย้ายบ่อยๆทำเรื่องใหม่บ่อยๆทำสิ่งยากขึ้นเรื่อยๆคุณนิกกี้ก็มีไอเดียคิดขึ้นมาเพิ่มธุรกิจตัวใหม่เข้ามาเรื่อยๆตอนนี้ก็เป็นร้านนวดนะคะมีร้านนวดเพียงแค่คุณนิกกี้มีเก้าอี้หนึ่งตัวนะคะแล้วก็มี เก้าอี้ตัวนั้นเก้าอี้ตัวนี้นะคะให้ลูกค้าวางเท้านะคะแต่ถ้าลูกค้ามานวดคุณนิกกี้ก็จะให้เขาไปนวดตรงกลางนะคะเก้าอี้สามารถยกได้เอนเบาะได้นะคะเพียงเท่านี้เราก็ผลิตเงินได้แล้วโดยที่เราไม่ต้องทำเองแล้วก็ติดต่อหมอนวดนะคะ อ่าร้านอาหารอุ้ย อาหารตามสั่งเราบางที ถ้าใครชอบทำก็ทำได้นะคะก็ได้เยอะแต่ว่าเราก็จะเหนื่อยแต่การที่ทำธุรกิจแล้วเราเป็นหลัก แล้วเราเอาอาชีพอย่างอื่นเสริมเราจะมีเวลาเหลือเยอะแต่ถ้าเราไปเลือกเอาทำร้านอาหารก่อนแล้วงานมันเยอะร้านอาหารมันเยอะเราจะไม่สามารถเอางานชิ้นใหม่หรือธุรกิจตัวอื่นเข้ามาเสริมได้เลยเพราะเราทำงานหนักก่อนงานหนักงานยากก่อนแล้วเวลามันก็เหลือน้อยแล้วเราจะไม่สามารถเพิ่มธุรกิจตัวอื่นเข้ามาได้แต่เรา ทำร้านชำเป็นหลัก เป็นหลักแล้วเราเอาอาชีพอื่นเข้ามาเสริมกลายเป็นว่า ของชำเนี่ยเราแค่หยิบสินค้าใส่ถุงให้ลูกค้าใช่ไหมทุกอย่างเขาก็จัดเรียงให้ส่งให้ใช่ไหมอ่าเราก็แค่จัดเรียงสินค้าเข้าตู้เข้าเชลฟ์นะคะมันก็จะใช้เวลาน้อยนะคะพยายามหาสินค้ามาแพ็คเองก็ก็จะดีนะแต่แพ็คง่ายๆแต่เวลาคุณนิกกี้ไปตลาดนะคุณนิกกี้จะ save เพราะว่าคุณนิกกี้จะสอนตัวเองทุกอย่าง อย่างเห็ดเนี่ยคุณนิกกี้ก็ต้องเลือกเอาที่มัน มันที่แพ็คแล้วสำเร็จแล้วเนี่ยของพวกนี้จะเบาแรงย่นเวลาให้เราไม่เหนื่อยนะเราไม่ต้องมานั่งแพ็คเองทุกอย่าง ทุกอย่างเขาแพ็คมาสำเร็จแล้วบางอย่างนะเราซื้อแบบสำเร็จที่แพ็คแล้วมาเลยเบาแรงประหยัดเวลานะคะ อย่าพยายามหาผักถูกแล้วก็ไม่สวยกลายเป็นว่าลูกค้าอ้าเอาผักไม่สวยมาไม่อยากซื้อเปลี่ยนใจไปซื้อตลาดดีกว่าได้ของใหม่สดนะ อันนี้เราต้องเดาใจลูกค้านะเรียนรู้กับลูกค้านะทุกคนชอบของดีนะคะ อ่าทุกคนชอบความจริงใจ อารมณ์ดีมีความสุขทุกคนชอบความสุขนะคะตรงต้องหาวิธีเคล็ดลับแก้ไขให้ได้นะคะ อ่าคุณนิกกี้ก็ตอนวันนี้ร้านคุณนิกกี้จะมืดหน่อยเพราะว่าไฟเสียนะคะไฟเสียแล้วครูก็จะต้องไปซื้อไฟนะคะตอนนี้ไฟเสีย อ่าวิธีการจัดตะกอน ตู้แช่จะอยู่ด้านนี้แต่มันร้อนไงคุณนิกกี้ย้ายเลยเนรมิตใหม่ภายในไม่กี่ชั่วโมงคุณนิกกี้ลากเลยคุณนิกกี้ทำคนเดียวแต่คุณนิกกี้มี อ่าสินค้ามากมายหลากหลายนะคะร้านอาหารมาอยู่ในร้านชำได้นะคะติดต่อ อาหารตามสั่งที่อร่อยสะอาดดีได้เยอะอ่า ส่งให้เราเราก็เนี่ยเอาเอาสิ่งดีๆให้ลูกค้าเราลูกค้าก็จะเชื่อใจเรา นะคะตอนนี้คุณนิกกี้มีทั้งร้านนวดนะเวลานวดคุณนิกกี้ก็จะเอาเก้าอี้ที่อยู่ข้างในที่เอนเบาะได้มาตรงนี้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องทำนะ คือพลังทวีทุกอย่าง เพราะว่างานน่ะมันเยอะ แต่แรงคนมันมีวันหมดนะคะ เพราะเราอายุมากขึ้นแรงเรามันมีวันหมด แต่งานไม่มีวันหมดนะคะ พยายามหาวิธีง่ายขึ้นเรื่อยๆนะคะ ง่ายขึ้น บางอย่างแพ็คเองที่มันง่ายๆอ่ะ มันก็ช่วยย่นเวลาแล้วก็อย่างเงี้ย คุณนิกกี้ก็หาวิธี อย่างถั่วเนี่ยนะ แค่โรยเกลือนิดนึงก็แกะใส่กระปุก ยี่สิบบาท อันนี้คือใช้เวลาง่ายๆเบาๆนิดเดียวเลยนะคะ บางอย่างถ้าเราเช็คแล้ว คิดว่าถ้าอยากแพ็คเองแล้วได้กำไรเยอะ แต่ถ้ามาเทียบกับเวลาแล้วมันกินเวลาเราไปเยอะเราต้องเปลี่ยนแผนโดยการที่รับเข้ามาดีกว่า แล้วเราเอาเวลาไปทำตัวอื่นที่มันสร้าง อ่ารายได้ให้เราเพิ่มดีกว่านะคะ อย่ามานั่ง เอออยากได้เยอะนั่งแพ็คนั่งทำ โอ้โหเวลาหมดเลยเหนื่อย ทีนี้ก็ไม่มีเวลาจัดร้านจัดสินค้า สินค้าก็จะดูเก่าไม่ใหม่ การจัดสินค้าบ่อยๆ เช็ดปัดนะคะ จะทำให้ดูสินค้าใหม่ แล้วน่าซื้อจัดเรียงนะคะ ขายง่ายนะคะ อันนี้สไตล์คุณนิกกี้นะ คุณนิกกี้จะไม่หยุดยั้งในการพัฒนานะคะ เห็นไหมเชลฟ์เนี้ย จริงมันสูงใช่ไหม เราไม่จำเป็นต้อง ใส่ถึงนั้นเลย เพราะตรงกลางคุณนิกกี้ต้องการมองเห็นลูกค้า ลูกค้าเห็นเราเขาจะเกรงใจเรานะคะ อย่างน้อยก็ลดได้นะ ความเกรงใจนะ ลดได้ไม่ให้ขโมย แต่ขโมยนี่ ถ้าขโมยนี่ต้อง มันจะสร้างความปวดหัวให้เรานะ เราจะเหนื่อยนะ ไม่ใช่ขายอย่างเดียวนะ เป็นงานใหม่ต้องมาเป็นรปภคอยดูแลระวัง อันนี้เหนื่อยนะ เหนื่อยกายเหนื่อยใจเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะช่วยให้ตัวเองไม่ต้องจ้างลูกจ้าง สินค้ามองเห็นง่ายให้ลูกค้าหยิบเอง โดยตัวเองเราไม่ต้อง เราแค่จัดเรียงแล้วก็หยิบสินค้าใส่ถุงก็พอ นะคะ แค่นี้ก็พอเราจะได้เบาแรงนะคะ เบาแรง อ่า ทีนี้ การที่ตกแต่งสวยเนี่ย มันเป็นกำไรชีวิตนะคะ เราไม่เหมือนทำงานนะ เราเหมือนอยู่บ้านมาเที่ยวพักผ่อนมาร้านอาหารนะ อ่า สินค้าทุกอย่างเขาติดต่อเสนอเอาลองลงเลยทุกอย่าง อย่าคิดว่าขายไม่ได้นะคะ ต้องลองก่อน ลองก่อน นะคะ โอเคไหม ทุกอย่าง gift shop ก็มาอยู่ในร้านชำได้ ร้านเสื้อผ้าร้านกระเป๋าคุณแค่จัดพื้นที่นะคะ ลูกค้าติดต่อเอาอะไรมาเสนอลงเลย เรา เราลองคิดดูว่าร้านอื่นที่เรารู้จักเราสามารถส่งต่อได้ไหม ราคาส่งให้เขาได้อีกไหม เราก็ทำเลยทุกอย่าง ตอนนี้คุณนิกกี้มีร้านนวด มี อาหารตามสั่ง มีอาหารอีสาน มีข้าวแกง มีจักรเย็บผ้า เพราะคุณนิกกี้เป็นสาวโรงงานมาก่อน คุณนิกกี้ไม่เคยทิ้งอาชีพเก่าคุณนิกกี้นะ คุณนิกกี้ขอบคุณและซาบซึ้งอาชีพเดิมอาชีพเก่าของคุณนิกกี้นะคะ ที่ทำให้ผลิตเงินได้นะคะ ทุกอย่างเราจะต้องเป็นคนซาบซึ้ง ขอบคุณนะคะ แล้วเงินมันจะชอบคนพลังงานแบบนี้นะคะ การที่คน มีพลังงานสูง แล้วมีความรู้สึกซาบซึ้งนะคะ เป็นนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนเป็น อันนี้เงินมันชอบนะคะ แล้วก็เวลาเทคนิคสำคัญนะ ตอนลูกค้าซื้อของนะ ตอนลูกค้าซื้อของแล้ว เรารับเงินกับลูกค้าเราจะต้องอ่อนน้อมนะคะ อ่อนน้อมรับเงิน ขอบคุณเงินตอนที่ลูกค้ายื่นเงินให้คือเทคนิคนะคะ ทำให้เงินรักคุณนะคะ แล้วพอทอนตังค์ให้ลูกค้า คุณก็ต้องรู้สึกขอบคุณลูกค้าจากใจนะคะ แล้วก็ส่งไปใน จากมือเราส่งมือถึงลูกค้าอย่างอ่อนโยนนะคะ เงินจะรักคุณทันทีนะคะ แล้ว ลูกค้าก็จะรักคุณนะคะ อย่า อ่า เรา เราต้องขอบคุณลูกค้าซาบซึ้งลูกค้าตลอดเวลานะคะ เราถึงจะเงินถึงจะรักเรา เงินถึงจะมาหาเรานะคะ โอเคไหม อันนี้คุณนิกกี้มาบอก วิธีเคล็ดลับนะคะ ดึงดูดเงิน ดึงดูดลูกค้านะคะ หาสิ่งดีๆให้ลูกค้า อย่าหาของถูกมาให้ลูกค้านะ เพื่อไม่อย่างนั้นลูกค้าจะไม่เชื่อใจคุณนะ ต้องหาของดีให้เขากินแล้วอร่อยแล้วเขาจะจำได้ พอเขาจำได้เขาจะ มาหาเราถามถึงนะคะ อยากให้เราเอามาอีกเขาจะติดตามนะ เป็นลูกค้าเรานะคะ อืม เมื่อกี้จะบอกอะไรก็ลืมเลย อ่า โอเค ตอนนี้คุณนิกกี้ก็ เอาไฟนี้ช่วยเพราะห้องมันมืดหน่อยเพราะไฟเสียเดี๋ยวจะไปซื้อนะคะ ก็ รอนะคะ ยังไม่ได้ออกไป อืม อันนี้คือ อ่า ทุกอย่างนะคะ คุณสามารถส่งพัสดุหรืออะไรรับอย่าง แต่ให้ให้ให้นึกไว้เลยนะ ให้มีไหวพริบไว้นะคะว่า ถ้าลูกค้ามาบ่นอะไรนั่นคือ ถ้าลูกค้าบ่นแล้วมีปัญหาอะไรให้คุณพลิกแพลงให้เป็นเงินของคุณให้ได้นะคะ แก้ปัญหาช่วยเขาให้ได้แล้วเงินจะเป็นของคุณนะคะ อย่างคุณลูกลูกค้าเนี่ยที่เนี่ยมาบ่นนะคะว่า อ่า พัสดุมาส่งของที่ตึกแล้วของหายคุณนิกกี้เขียนเลยค่ะ รับฝากพัสดุสิบบาท อันนี้คือปัญญาของเรานะคะ ไหวพริบเราต้องมีไหวพริบนะคะ อ่า ลูกค้าบ่นอะไรมีปัญหาอะไรนั่นคือเงินของคุณนะคะ เราต้องพลิกแพลง ไหวมีไหวพริบให้ได้เลยนะคะ โอเค อย่างนี้เห็นไหม เดี๋ยวคุณนิกกี้ก็ขายเนี่ย อย่างเงี้ยมันเป็น เอ่อ พื้นที่ที่ดึงดูดลูกค้าให้มีความสุขแค่มองเห็นก็รู้สึกมีความสุขหายเหนื่อยแล้วนะคะ อย่างคุณนิกกี้นะซื่อสัตย์นะ ความซื่อสัตย์ของนิกกี้นะ ลูกค้าซื้อของเยอะมาก กองเต็มโต๊ะ คือเขาไว้ใจเราไง เขาไว้ใจเรา เขาเชื่อใจเรา เขาไม่สามารถคิดตามเราได้หรอกเวลาเขาซื้อของเต็มโต๊ะอะ แล้วก็คิดไปเขาก็ปล่อยให้เราคิด เพราะฉะนั้นเราจะต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าโดยการคิดเงินให้ซื่อตรงนะ ราคาเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ อย่าโมเมคิดเกินราคาของลูกค้านะคะ ไม่เอานะคะ อันนี้คือความซื่อสัตย์ที่จะดูแลธุรกิจช่วยเราเป็นพลังทวีนะคะ เราจะจะไม่ต้องไปแก้ตัวหรือขอโทษหรืออะไร คือเราความซื่อสัตย์จะทำให้เราทำงานง่ายเบาตัวเบานะคะ อันนี้เด็กเมื่อวานนี้ก็มาช่วยจัด <laughs> เมื่อวานเด็กมาช่วยจัดของแล้วก็ปล่อยอ่ะลองดูไอเดียเด็กแล้วก็ปล่อยเด็กก็มาช่วยจัดของอ่าเขามาซื้อของเขาก็มาจัดให้เรานะคะ โอเคไหมสินค้าทุกอย่างให้มีหลากหลายขายทุกอย่างที่ขวางหน้าทำสิ่งที่ยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อารมณ์ดีส่งเข้าไปยิ้มเก่งๆนะคะ อันไหนที่ของเราเสียเสียแล้วลูกค้ามาบอกมันใช้ไม่ได้เราคืนให้เขานะคะ คืนหรือหรือเปลี่ยนสินค้าใหม่ให้เขาเลย เดี๋ยวเขาจะมาซื้อเรามากกว่าเดิมอีกนะคะ อ่าโอเค เราไม่ต้องไปเถียงกับลูกค้านะคะ ไม่มีประโยชน์นะคะ เราจะเสียลูกค้าไปแต่หากเราเถียงลูกค้ายืนยันว่าฉันเอ่ออ่าอันนี้อันนี้หมายถึงว่าถ้าไม่ว่ากรณีใดๆทั้งนั้นอย่าเถียงลูกค้านะคะถ้าหากเราเถียงลูกค้าได้ชนะเขาไม่ตอบโต้นั่นคือเราเสียลูกค้าไปเลยนะคะ แต่ถ้าเราให้ลูกค้าเถียงเราชนะเขาจะกลับมาหาเรานะคะ อันนี้คือเทคนิคนะ ใจดีๆใจกว้างใจเย็นแล้วเราก็หมั่นทำสิ่งใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆ อันนี้สำคัญข่าวจริงๆ ถ้ามีเวลาก็ไม่จำเป็นต้องดูนะคะ มันจะทำให้เราเสียสมาธิ สมาธิต้องอยู่กับงานจัดเรียงนะคะ ไม่ต้องนั่งรอลูกค้านะคะทำหาอะไรทำจนกว่าลูกค้าจะมานั่นคือเราใช้เวลาอย่างคุ้มค่าแล้วเราก็จะกลายเป็นคนหาเงินได้ง่าย เราจะไม่ต้องบ่นเหมือนคนอื่นเขาว่าเงินหายากเงินหายากอะนะโอเคไหมอันนี้อันนี้สไตล์คุณนิกกี้ที่คุณนิกกี้พัฒนาตัวเองมาจนถึงขั้นที่สามารถมองเห็นโอกาสนะคะ มองเห็นโอกาสเราจัดย้ายบ่อยทำด้วยตัวเองกับมือตัวเองเหนื่อยไม่เป็นไรแต่เราได้ความรู้ผิดพลาดไปไม่เป็นไรเอามาสอนตัวเอง ขายไม่ดีไม่เป็นไรเราจะได้รู้ทิศทางว่าที่เนี่ยเป็นยังไงรู้จักลูกค้าเป็นยังไง เราจะได้เปลี่ยนสินค้ามาขายถ่ายเทสินค้านะคะ อันนี้คุณนิกกี้ให้เต็มๆเลยนะคนที่ขายไม่ดีก็ก็อาจจะลองเอาไปใช้ได้ ถ้าเป็นประโยชน์ถ้าใครถูกโฉลกกับคุณนิกกี้เชื่อในความรู้ของคุณนิกกี้ที่ให้ไปก็ลองทำดูนะคะ มันมันเป็นประโยชน์ต่อคนฟังและคนทำนะคะ ใครกินก็อิ่มใครทำก็ได้นะคะ ถ้าหากสงสัยว่าคุณนิกกี้ขายดีไหมทำไมถึงมาสอนขายยอดขายเท่าไหร่ขายดีไหมทำไมถึงมาสอน อันนี้ก็จะไม่เป็นประโยชน์ต่อคนที่ต้องการหาความรู้นะคะกำลังพัฒนา การที่ถ้าเราจะได้ประโยชน์จากคนที่สอนเราเลือกเอาเลยที่เขาสอนเราแล้วเออ เรารู้สึกว่าใช่เออมันจริง เราลงมือทำทำเลยแล้วเราก็รู้สึกขอบคุณซาบซึ้งไปเลยแล้วคุณจะ จะได้เห็นผลลัพธ์สิ่งที่คุณทำนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณสงสัยโอ้คุณนิกกี้เนี่ยมาสอนเนี่ยขายดีหรือเปล่ามาสอนเนี่ย อันนี้จะไม่เกิดประโยชน์เงินจะไม่มาหาคุณนะคะ เพราะว่ามันมันมันไม่เกี่ยวกับคุณ คุณเกี่ยวกับคุณคืออะไรทุกคนนะที่เขาสอนให้ความรู้ ถ้ามันเป็นประโยชน์คุณรีบทำรีบเอาเกี่ยวเกี่ยวเอาไว้นะคะ นี่ก็คือ เราอย่าไปเลือกเอาสิ่งที่ไม่มีประโยชน์กับเรามาคิดมาทำมาสงสัยนะคะ มันเสียเวลา มันจะทำให้ชีวิตเราเสียเวลาต่อการเจริญเติบโตในชีวิตของเราธุรกิจของเรานะคะทำอันไหนดี ถึงแม้คนสอนจะยังไม่ดีเท่าที่เขาสอนได้ก็เราเป็นผู้ฉลาดเลือกเอาไงเราก็เอามาทำเลยใช่ไหมอืม อันนี้ แต่เขาสอนสิ่งที่ดีแหละ แต่บางทีเขาอาจจะทำยังไม่ได้ แต่เขาสอนสิ่งที่ดีเขาจริงใจที่จะมอบสิ่งที่ดีให้ เราก็เป็นผู้รับที่ดีไง เราเป็นผู้รับที่ดีเราก็ทำเลยเอาเลยคุณทำคุณก็ได้ใช่ไหมอ่า ไม่ต้องมานั่งสงสัยมันจะถ่วงเวลาของเรานะคะ ทุกอย่างคุณนิกกี้ใช้รูปภาพคุณนิกกี้โฆษณาทั้งหมดนะคะ ทุกอย่างขายเครื่องดื่มคุณนิกกี้ประตูนะ ทุกอย่างขายให้หมดที่ขวางหน้านะคะ โอเคไหมโอเค ขายไม่ดีก็ไม่ต้องบ่นนะ เปลี่ยนสินค้าใหม่เลย เปลี่ยนสินค้าใหม่ก็ไม่ยากอะไร การลงทุนก็คือการเรียนรู้นะคะ มันก็ต้องมีความเสี่ยงเรียนรู้ รู้แล้วเราก็เก่งเราก็ผ่านไปได้ ผ่านอุปสรรคปัญหาทุกอย่างได้ โอเคไหม โอเคไหมอ่าใครถูกโฉลกกับคุณนิกกี้ก็ทำเลยนะคะ เพื่อจะได้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองนะคะ โอเคไหม ขอบคุณค่ะ